WhiteBearZ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพวกผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็เจอคำถามที่พบบ่อยอีกแล้วว่า ไอ NPC ที่เอาไว้กดใบ Guarantee มันหายไปไหนจากพอนเทล่าครับ คำตอบก็คือ มันถูกย้ายครับ ถูกย้ายไปอยู่ในจุดที่ทุกเซิร์ฟเวอร์เขาเป็นกันเนี่ยตรงนี้มันหายไปแล้ว จริงๆจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมมันไม่อยู่ เออมันจะไปอยู่หลังห้องตีบวกครับพอนเทล่า เนี่ยเดี๋ยวเดินไปให้ดู อ่ะนี่ไง นี่ครับ Refine Master อยู่หลังห้องตีบวกพอนเทล่านะครับนี่คือคำตอบ ใครที่ยังหาไม่เจอหรือว่ามีใครถามอีกก็ส่งคลิปผมไปให้เขาดูก็ได้ว่ามันอยู่ไหนนะนี่อยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันก็มาตอบคำถามแค่นี้แหละฝากกดไลค์กดซับช่อง YouTube WhiteBearZ ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ